สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะจากจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเขตไหนคะ
อยู่ราม2ค่ะ
ค่ะว่าไงคะ
อยากจะถามไมเคิลแคปซูลกระปุกเท่าไหร่คะ
1,990ค่ะ
จะซื้อได้ที่แถวไหนอะคะ
กรุงเทพมีตามห้างต่างๆค่ะบิ๊กซงบิ๊กซีมีหมดเลยค่ะ
ย่านบางนาเนี่ยเหรอ
มีค่ะมีค่ะ หรือโทรไปเบอร์นี้เลยค่ะ
อ๋อ
081ค่ะ
ค่ะ
915
ค่ะ
3111ค่ะ
จ้าเดี๋ยวพี่
ขอสายป้าอ้วนนะ
อะ
ขอสายป้าอ้วนนะ
เหรอไม่ใช่แม่อ้วนใช่ไหม
ป้าอ้วนป้าอ้วนบอกว่าป้าอ้วนอ่ะผู้หญิงหน้าขาวๆหน้าใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อสาวเธอน่ารักมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ถามนิดนึงอ้ำใช้เงินวันละเป็นแสนจริงๆเหรอตามข่าวอ่ะ
ชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่ชั่วโมงละแสนค่ะ
เหรอ
ค่ะให้ร้องเพลงเพิ่มอีก50,000เป็น150,000ค่ะ
อืม
นะคะ
แล้วยังพี่จะถามนิดนึงพี่ชอบปวดท้องเมนพี่จะกินในตัวของพี่อ้วนนี่ค่ะอะไรได้บ้างอ่ะ
ปวดประจำเดือนใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่
น่าจะทานได้นะคะเพราะหนูก็เป็นค่ะ
อะไรสามีมีประจำเดือนด้วยเหรอ
มีประจำปีค่ะ
เหรอกินได้ด้วยกันใช่ไหม
กินได้ปกติพี่กินปกติได้เพราะว่ามันเป็นตัวอาหารเสริมค่ะไม่ได้เป็นอะไรมากมายค่ะ
แต่นี่พี่เป็นคนที่แบบแพ้พวก ไอมีตัวยาพวกเพนิซิลลินอะไรอย่างงี้คือก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมถ้าเกิดมีแพ้
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวค่ะพวกนี้เป็นอาหารเสริมไม่มีเพนิซิลลินค่ะ
อ๋อพี่จะได้ไปดูที่บิ๊กซีบางนาน่าจะมีเนาะ
น่าจะมีค่ะพี่นะแต่ว่าถ้าเกิดแต่ว่าพี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวกลัวไปเสียเวลาพี่โทรไปเบอร์พี่อ้วนก่อนเลยนะ
อ๋อ
จดไปแล้วใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
นะคะขอบคุณมากนะคะพี่
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่หนึ่งค่ะ กลับมาพบกันต่อนะคะกับคู่เมาคู่มันนะคะก็ยังโทรมาได้เหมือนเดิมนะคะ 026641414-5 นะคะแล้วก็หัวข้อ SMS นะคะคุณเห็นด้วยไหมนะคะกับการที่นาธานโอมานนะคะถูกยึดรางวัลเยาวชนดีเด่นนะคะ ส่งมาได้เลยค่ะ 4247791 นะคะโทรกันมาเยอะๆเลยนะคะ 026641414-5 นะคะ นะคะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยนะคะพูดเล่นก็ได้นะคะหรือจะถามเรื่องราวเกี่ยวกับวงการบันเทิงแล้วก็ดาราก็ได้นะคะจะดูดวงก็ดูให้ได้นะคะเพราะอยู่กับหมอกิจมานานค่ะนะคะแต่ไม่ได้เป็นเมียหมอกิจนะคะเป็นเพื่อนสนิทกันค่ะนะคะ 4247791 นะคะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะจากจังหวัดอะไรคะ
อยุธยาค่ะ
อยุธยาอยู่อำเภออะไรคะ
บางปะอินค่ะ
บางปะอินอยุธยาว่าไงคะ
จะดูดวงอะค่ะ
อุยตาย
<laughs>
อ่ะเกิดวันอะไรคะ
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์กี่โมงคะ
4 ทุ่มค่ะ
4 ทุ่มนะคะชื่อคุณอะไรคะ
ชิดวิมลค่ะ
พี่มนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยากจะถามเรื่องอะไรคะวันนี้
เรื่องทั่วไปค่ะ
เรื่องทั่วไปเรื่องอะไรล่ะคะเรื่องทั่วไป
เรื่องการงานนะคะ
การงานใช่ไหมคะตอนนี้งานไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องการเงินด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะ การงานการเงินนะคะไม่ค่อยดีนะคะ
ค่ะ
ตอนทำงานนี่รู้สึกว่า ตอนนี้ยังทำงานหรือเปล่าคะหรือว่าไม่ทำแล้วคะ
ทำอยู่ค่ะ
ยังทำอยู่ใช่ไหมคะเหมือนคนตอนทำงานเนี่ยรู้สึกว่าจะมีปัญหากับเจ้านายหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็เจ้านายนี้ผู้หญิงใช่ไหมคะ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นผู้ชายแล้วค่ะ
ตกลงเจ้านายเป็นกระเทยหรือเป็นอะไรคะ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นผู้ชายค่ะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนแผนก
เขาเปลี่ยนแผนกใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อเจ้านายผู้ชายใช่ไหมคะ
ค่ะ
เจ้านายนี่คอยจับผิดเราบ่อยหรือเปล่าคะ
ไม่นะคะ
ไม่ใช่ไหมคะผู้ชายคนนี้โอเคใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่เหมือนกับเจ้านายเก่าที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะมีเพื่อนร่วมงานบางคนไม่ค่อยชอบพี่หรือเปล่าคะ
ไม่มีนะคะ
มีนะคะตามดวงค่ะ
เอาเหรอคะ
ใช่ค่ะ มีเป็นผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิงผู้ชายคะ เหรอคะ
เขาเหมือนจะมาคุยดีกับพี่ตลอดนะคะแต่ลับหลังนี่ก็พี่เป็นนินทาตลอดนะคะ
เหรอคะแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบมาคุยตีสนิท ตลอด แต่ไม่รู้เขาเอาไปนินทาหรือเปล่า
นั่นแหละค่ะเราต้องระวังให้ดีนะคะ
ค่ะ
นะคะ โอเคนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมฉันอยู่กับหมอกิจมานานเห็นไหม <laughs> ก็ถ่ายได้ โทรมาเลยค่ะ 026641414 ถึง 5 นะคะ SMS ก็ 4247791 นะคะไม่ได้ว่าเล่นเล่นนะอยู่กับหมอกิจมานานหมอกิจเคยสอนวิชาดูดวงให้นะคะ นะคะไม่ใช่ว่าไปดูเขาเล่นๆแล้วไปหลอกเขาไม่ใช่นะคะนี่ดูคือตามที่หมอกิจ confirm สอนให้ตลอดเพราะว่าเคยทำรายการด้วยกันนะคะแล้วก็หมอเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าลักษณะนี้เป็นอย่างนี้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 ให้แก้ด้วยวิธีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้ว่าไปเล่นตลกหรือว่าแกล้งคนนะคะต้องเรียนให้ทราบด้วยนะคะอ่ะมีหัวข้อ SMS เขาบอกพี่อ้วนทำไมยังไม่ได้ไปรายการล้วงลับตับแตกเอาไม่ไปแล้วค่ะอาม่าคงจะขำกระจายน่าดูพี่อ้วนไปอัดรายการวันนี้เราก็ไปคุยเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับรายการ Tonight Show ของคุณต่อยไตรภพนะคะพี่อ้วนไปไหนครับไปคุยกับรายการ Tonight Show นะคะเพราะว่าเขาจะเอาพี่อ้วนไปออกรายการ Tonight Show นะคะ พี่เต่าน้องก้าวนิสัยดีเปล่านี่มันเป็นยังไง น้องก้าวเป็นคนนิสัยที่ดียาวนานนะคะเป็นคนนิสัย <coughs> ดียาวนะคะปีใหม่ที่ผ่านมาพี่เต่ากับพี่อ้วนเนี่ยไปเที่ยวกับพวกพี่เฮเลนกับพี่เหน่งไหมไม่ได้ไปกันแต่ว่าโทรคุยกับพี่เฮเลนนะคะ เขาบอกว่า หวยความสุขเล็กๆน้อยๆของคนจนอยากยกเลิกไม่ได้เอาเงินอ๋อนี่อันนี้เป็นเกี่ยวกับรัฐบาลนะคะ เจ๊อ้วนไปกินแล้วยิ่งคิดไปอีกแล้วยิ่งคิดยิ่งคิดถึงนะคะควรยึดตั้งนานแล้วหมอเต่า confirm จัดรายการคนเดียวน่าสงสารจังนะคะสมน้ำหน้านาธานอันนี้สงสารเขานะคะเห็นด้วยครับแล้วก็ควรจะดำเนินคดีอ่ะเดี๋ยวก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วกันนะคะสายมาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ หลุดไปแล้วนะคะอ่ะโทรมาได้เลยนะคะ 026641414-5 นะคะโทรมาได้เลยค่ะอยากจะถามเรื่องดาราหรือว่าอยากจะคุยเกี่ยวกับวงการบันเทิงหรือว่าอยากจะอะไรก็แล้วแต่นะคะระบายอารมณ์ก็โทรมาได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะจากจังหวัดอะไรคะ
อ๋อชลบุรีค่ะ
อำเภออะไรคะ
พัทยาค่ะ
พัทยาว่าไงคะ
คือว่าอยากจะปรึกษาแบบว่า คือว่าหนูแบบว่า คือว่าหนูอะนะคะแปลงเพศมาแล้วคนเนี้ยได้3 เดือนหนูอะแบบว่าไม่กล้าร่วมเพศกับผู้ชายอะ
พี่รบกวนพูดดังๆหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะพอดีว่าได้ยินไหมคะ
ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
ค่ะคือว่าพอดีว่าหนูอะแปลงเพศได้3 เดือนอะไรเงี้ยไม่กล้าร่วมเพศกับผู้ชายอะค่ะประมาณว่ากลัวค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยนะคะแปลงเพศเข้าไปเนี่ยนะคะบางทีหลายคนก็กลัวแต่บางคนก็ไม่กลัวนะคะบางคนเนี่ย เวลาแปลงเพศอันนี้ไม่ได้พูดทะลึ่งนะคะก็จะมีโมให้ใช่ไหมคะถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขาจะให้ไว้แหย่ที่อวัยวะเพศเพื่อจะไม่ให้มันตันนะคะบางคนไม่ต้องใช้โมเลยนะคะเพราะว่าสามีแหย่ตลอดนะคะ
พอดีว่าสามีหนูมันเล็กแล้วมันไม่เข้าโมอะค่ะ
อ๋อเหรอคะก็ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่คะก็เราก็มีโมของเราอยู่แล้วนี่คะก็
ค่ะ
ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ กลัวเจ็บหรือว่ากลัวอะไรคะ
ก็กลัวด้วยเหมือนตื่นเต้นนะคะเหมือนประมาณว่าเปิดจริงอะไรแบบว่าประมาณว่า
อุ้ยตาย
ใช่ก็ประมาณว่า
<laughs> อันนี้อายุเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ24ค่ะ
24ยังเปิดซิงอยู่เหรอคะ
มาแต่เขาเปิดจริงๆไงครับพี่เปิด เขาเปิดจริงที่แปลงเพศไงคะแต่ข้างหลังไม่จริงค่ะ
โอเค ก็ลองแนะนำให้สามีนะคะใช้ดีเทอร์น้องชายนะคะ นะคะ
ค่ะ
ลองให้สามีใช้รีเทิร์นน้องชายนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ขอให้ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะนะคะอ่ะอีกสายหนึ่งมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดังๆหน่อยค่ะ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ค่ะจากจังหวัดอะไรคะ
จากหาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่เหรอคะอยู่แถวไหนคะ
อยู่หลังคาฟูครับ
คาฟูหาดใหญ่นะคะไม่โดนระเบิดเหรอคะ
ไม่ครับ
ว่าไงคะ
จากรู้ข่าวพี่หนิงกุลสตรีอะครับ